อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ
สวัสดีครับ ผู้บุกเบิกทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันครบรอบ 6 ปีของพายที่กำเนิดขึ้นมานะครับ เพราะหมายเลขของพายนะครับ ตัวเลขของพายคือ 3.14159 นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นเดือน 3 วันที่ 14 นะครับสำหรับคนไทยก็จะตรงนิดหนึ่งครับ เวลา 15 นาฬิกาฤกษ์ของคนไทยก็คือ 9 นาทีนะครับ แต่จริงๆก็คือเป็นเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับ ซึ่งตรงกับ 8 นาฬิกาของเวลา UTC นะครับ ก็ตามที่เปิดหน้าขึ้นมานะครับ ก็อยากให้รู้พวกเรารู้ว่าสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นนะครับ ก็คือเป็น global consensus value เนี่ยแหละครับ เป็นมูลค่าของพายที่เทียบเท่ากับค่า 314,159 เหรียญ USDT หรือ USD นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็อาจจะตกใจนะครับ เพราะว่าเปิดตลาดมาเนี่ยนะครับ ส่วนของพายณวันนี้นะครับ เราเปิดตัวเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ 2025 เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้วิ่งมาเกือบจะเดือนละนะครับ ทุกคนก็อาจจะหมดกำลังใจนะครับ แต่ผมก็คิดว่านะครับ กลับไปดูประวัติศาสตร์ของพายกลับไปดูประวัติศาสตร์ของ Bitcoin นะครับ Bitcoin กว่าจะขึ้นมาเป็น 1 US ดอลลาร์ต่อ 1 Bitcoin ต้องใช้เวลา 2 ปีนะครับ จากปี 2009 กว่าจะเป็น 1 Bitcoin เท่ากับ 1 เหรียญ ใช้เวลาถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2011 นะครับ ใช้เวลาเดินทาง 2 ปีนะครับ กว่าที่ Bitcoin จะเท่ากับ 1 US ดอลลาร์ ก็มีการฉลองกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าพบกันแบบเบาๆนะครับ เป็นวันเกิดของพาย ก็ขอให้ Happy Birthday ทุกคนนะครับ คนที่เป็นชุมชนผู้บุกเบิกพายนะครับ สิ่งที่ผมต้องการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า พายเนี่ยมีการแจกจ่ายด้วยการขุดด้วยมือถือนะครับ และเป็นเงินสกุลคริปโตที่สามารถแจกจ่ายให้กับทุกคนที่เข้าถึงด้วยการใช้สมาร์ทโฟนในการขุดครับสมาร์ทโฟนที่คุณเปล่าๆเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้ อย่างน้อยที่สุด วันนี้พายมีค่า 1.6473 นะครับ อันเนี้ยก็ไม่ได้น้อยนะครับในมุมมองของผมนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเงินมันหายากนะครับ จะเปลี่ยนอะไรที่เป็นเงินเนี่ยมันหายากอยู่แล้วนะครับ 1.6484 นะครับ คูณ 34 ในวันเกิดของพาย มีค่า 56 บาท 56 บาท ท่านที่ถือมือถืออยู่นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตัวที่ผมขุดอยู่นี่แหละครับ จะคำนวณให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญละ 56 นะครับ 56 นะครับ 56 เนี่ยผมใส่เป็น Memory ครับ มาดูนะครับ แล้วก็กด Memory ดูซิมาไหม56 เนี่ยถือว่าเป็นบาทแล้วนะครับ ของเดี๋ยวเราคำนวณตัวที่ตัวนี้นะครับ 0.1699 นะครับ คูณด้วย 24 ชั่วโมงนะครับถ้าขุด 1 วันนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ เครื่องของผมเนี่ยนะครับ วันละ 4 พายนะครับ เมื่อเราไปคูณกับ 56.04 ครับคิดเป็นบาทแล้วนะครับ อันนี้คือต่อพายนะครับ ก็คือ 4 คูณ ก็เท่ากับ 228 บาทจุด53ครับ53 สตางค์นะครับ อย่างน้อยก็มันเป็นความจริงนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยPiFest นะครับ เราพูดถึงการเปิดตัวของ Pi ที่ทำกันนะครับ เมื่อ ก่อนที่จะมีการ Open Network นะครับ ปีนี้วันนี้จะเป็นวันฉลองวันเกิด ปีแรกนะครับที่มีการเปิดตัว PiFest ในช่วงที่เป็น Open Network นะครับ Open Network ก็คือช่วงเวลาที่ มีการนะครับ มีการติดต่อติดตั้งกันในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีแจ้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับ <laughs> นะครับ ปรากฏว่าจะมีการลงทะเบียน PiFest นะครับ แล้วก็งาน Pi Day วันนี้นะครับ เพื่องาน Pi Day วันนี้นะครับ โดยเปิดรับสมัครผู้ประกอบการค้าเนี่ยตั้งแต่วันพุธที่ 12 มีนาคมนะครับ แล้วก็ Pi Fest นะครับ Pi Festival เนี่ยครับ เทศกาลของ Pi นะครับ จะมีทั้งหมด 7 วันนะครับ เริ่มจากวันที่ 14 มีนาคม 2025 นะครับ ก็ 2568 เนี่ยนะครับ สิ้นสุดไปนับอีก 7 วันนะครับ ก็คือ Pi Fest Pi Festival เนี่ย จะสิ้นสุดจนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่คิดว่าจะเข้าร่วมนะครับ ก็ให้เข้าไปลงทะเบียนนะครับ ไปลงทะเบียนที่นี่นะครับ ก็คลิกเข้าไปลงทะเบียนนะครับ พอลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในช่วงนะครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ Pi Fest ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2024 นั้นนะครับ มีผู้ที่มีส่วนร่วมที่ไม่เคยมานะครับ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในธุรกิจของ Pi ในระดับท้องถิ่นนะครับ ซึ่งมีผู้ขายจำนวน 55,000 รายนะครับ รวมถึงผู้ขายที่ใช้งานอยู่ 27,000 ราย กว่า 160 ประเทศ และผู้บุกเบิกตอนนั้นนะครับที่เข้าร่วม 990,000 รายนะครับที่เข้าร่วมในงานในช่วงไม่กี่วันของ Pi Festival เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ อันเนี้ยช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เป็น closed network นะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นการเปิดงาน Pi Festival เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่มีการ Open Network แล้ว เพราะฉะนั้นก็ นะครับมีทั้งหมด 7 วันนะครับ ก็ ดำเนินการ ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ Pi เนี่ยเขาจะมีหมุดหมายเสมอนะครับ ก็เนี่ยครับสแกนดาวน์โหลดนะครับเข้า ล็อกอินเข้าไปในระบบ Pi Ecosystem นะครับ Pi Ecosystem นี่แหละจะเป็นชุมชนของคนที่ใช้ Pi ในการใช้จ่ายนะครับ อันนี้เราจะ ลอง นะครับ ใช้ Pi สแกนนะครับล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ QR code นี่ ครับจะเป็นเข้าล็อกอินเข้าไปที่ Pi Ecosystem นะครับ คนไหนที่มีมือถือก็สแกนแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า Pi ได้วางแผนการทำงานอย่างรัดกุมนะครับ ทั้งเรื่องส่วนที่ เป็นระบบนิเวศนะครับ เพื่อที่ให้การใช้ระบบนิเวศ จะเห็นได้ว่า มีที่ระบบนิเวศเท่านั้นนะครับ ที่ให้ค่า Pi สามารถที่จะรองรับมูลค่าของเงินของ Pi อยู่ที่ ราคานี้นะครับ 114,159 นะครับ และก็ แสวงหาชุมชนที่เขารับพาย ด้วยมูลค่านี้ ก็ยังมีอยู่นะครับ วันนี้ แม้ว่าในตลาด จะซื้อขายกันที่ ประมาณ 1.7 เหรียญนะครับ แต่สถาบันของ Pi Ecosystem เนี่ย ยังมีที่ที่คุณสามารถจับจ่าย ซื้อสินค้าที่ ยึดหลัก GCV นะครับ Global Consensus Value นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่เป็นฉันทามติมาระดับโลกนะครับ เป็นคือราคานี้นะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่า ตอนนี้ยังเป็นแค่ 1.7 ก็อนาคต ผมอยากให้คนไทยนะครับ สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะครับ ในช่วงเวลาที่ ขุดนะครับ ล็อกไปเลยนะครับ 100% 3 ปี นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงยอม ไม่ใช้เลยในเวลา 3 ปี นะครับ จุดมุ่งหมายก็คืออันที่ 1 เมื่อเราผ่าน KYC นะครับ กระเป๋าของเราจะมีค่า เมื่อกระเป๋าของเรามีค่า แต่ข้างนอกมีที่ซื้อได้ในราคา 1 พาย 1 พายต่อ 1.7 นะครับ 1 พายต่อ 1.7 นะครับผมตอนนี้ลดลงมาเหลือ 1.6 นะครับ เรายังมีที่ซื้ออยู่ที่มูลค่าเท่านี้ แต่เรามีที่ขายที่มีมูลค่าเท่านี้นะครับ ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีชุมชนที่รับเหรียญพายที่มีมูลค่า 314,159 อยู่ณปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีคนไทยเยอะๆนะครับ เป็นเจ้าของเหรียญพาย ซึ่งมีข้อจำกัดนะครับ คือเขาขุดให้เราขุดเนี่ย 65 billion สำหรับผู้ใช้ทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคนไทยรู้เรื่องพายขุดพายนะครับ มันก็จะเป็นสมบัติของเราได้นะครับ วันนี้ก็พูดกันสั้นๆครับในวันเกิดของพาย Happy Birthday Pi Network Happy Birthday Pi Pioneer ทุกคน Happy Birthday สำหรับความที่เป็น Pi Festival ปีแรกที่เป็นการเปิด Pi Festival ในช่วงที่มีการ Open Net แล้วนะครับ ในส่วนของคนที่ยังไม่ทราบว่าเรามีนะครับ มีการเปิดนะครับ list ของ KYB นะครับ ก็คือเป็น Know Your Business ของทาง Pi ที่ผ่านวันนี้จริงๆ เรารอใคร เรารออีกหนึ่งรายก็คือ Binance นะครับ ว่า Binance จะเข้ามาร่วมกับเราทันเวลาหรือไม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้มีความสุขในวันเกิดของ Pi ปีแรกเมื่อมีการเปิด OpenNet แล้วนะครับจะเป็น Pi Festival นะครับ แล้วก็ Pi Festival เนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ 14 คือวันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 21 มีนาคม 2568 ครับ ขอให้โชคดี ขอให้ประสบความสำเร็จ และก็แน่นอนครับ สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ ก็คือ GCV จะมีถึงพวกเรา แล้วก็มีที่ Pi Ecosystem นะครับ ชุมชน Pi บางที่รับเหรียญ Pi ที่มีมูลค่าเท่ากับ GCV นะครับ ขอให้โชคดีครับ Happy Birthday ครับ สวัสดีครับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรืออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรืออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ